มาครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูไอ้ก้อนเห็ดเนาะ เรามาเช็คดูก้อนเห็ดนะครับว่าเกิดราเขียวหรือว่าเป็นอหยังก็ ฮ้อนครับวันนี้หนองบัวลำภูประมาณช่วง ตอนนี้อยู่บ่ายบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงบ่ายสอง ฮ้อนครับอากาศฮ้อน ตอนนี้เรามาดูก้อนเห็ดนะครับเรามาสำรวจก้อนเห็ดก่อน ว่า เป็นจะได้ห้องนะครับ ตอนนี้ ไหลด่วนครับเชื่อเดินไปละ ลงนี่เชื่อเดินไปแล้วอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ นี่ครับ หลายคนสงสัยนะครับ ก้อนเป็นน้ำแบบนี้นี่ มันจะเสียก็ ของเฮาบ่เสียนะครับที่รัชดาฟาร์มเนี่ย เนี่ยครับบ่มีการเสียนะครับ นี่ครับ ฟังพุ่นกับมีนะครับนี่ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องราเขียวเนาะ หลายคนสงสัยนะครับว่าราเขียวเนี่ย เกิดขึ้นได้จังได ต้องอธิบายก่อนว่า มีสองช่วงนะครับที่ว่าเกิดราเขียวเนี่ย ช่วงแรกเกิดจากเนี่ยครับ มันจะเกิดในช่วงไอ้ ตอนที่ เชื้อกำลังเดินนะครับ ถ้าเขานึ่งอุณหภูมิบ่ถึงนะ อุณหภูมิบ่ถึงหรือว่ายอดเชื้อในช่วงที่มันเย็นเกินไปนะครับ อาจจะเกิด ราเขียวได้ง่ายนะครับ อุณหภูมิบ่ถึงเช่น อุณหภูมิเจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบนะครับ แปดสิบ แต่ที่รัชดาฟาร์มเนี่ย ปัญหา นอกหน้านี้แทบจะมีครับเพราะว่าเขานึ่งด้วยอุณหภูมิเก้าสิบองศาขึ้นไปนะครับ เชือกก็จะเดินสวยๆเลย นี่ครับ อย่างทุกคนได้ดูเนาะ รัชดาฟาร์มนี้ เขาทำจะได้เฮ็ด ก้อนเฮ็ดเป็นจะได้นะครับ ก้อนใหญ่ครับแต่จริงๆอ่ะไม่อยากจับนะครับนี่ ผมนั้นไปเป็นการกระตุ้นหน่อย นี่ครับ ก้อนเดินสวยๆเลย แล้วก็ ช่วงที่สองนะครับ ช่วงที่สองของการเกิดราเขียวนะ จะเป็นช่วงที่เขากำลังจะเปิดเอาเห็ดหน้าสองนะครับ เห็ดหน้าสอง ถ้าเกิดว่าเขาอบ เห็ดอะ ในอุณหภูมิที่ บัดบัดถึงเนาะบัดถึงหมายถึงว่าช่วงฝนตกเนี่ยครับ อันนี้คือจะเกิดราเขียวได้ง่ายมาก จากประสบการณ์ของรัชดาฟาร์มนะครับ จะเกิดราเขียวได้ง่ายมาก ถ้าดังนั้นรัชดาฟาร์มเขาจะบ่บ่นิยมทำเห็ดในช่วงหน้าฝนนะ ทำนะครับทำช่วงหน้าฝนแหละ แต่ว่าเขามาเปิดในช่วงหน้าหนาวเนาะ ช่วงที่มันบ่บ่มีฝนแล้วครับ เขาถึงจะทำการ เปิดเอาดอกเห็ด ถ้าเป็นแบบนี้นี่ หน้าฝนนี่คือแบบอันตรายมากๆครับ จะออกราเขียวได้ง่ายมากๆเลย ฉะนั้นหน้าฝนเนี่ย ก้อนจะเน่าและเสียง่ายมาก แล้วก็มีปัญหาเยอะ ดังนั้นรัชดาฟาร์มก็เลยตัดปัญหา เอาช่วงที่มันเหมาะสมที่สุดก็คือ ช่วงทำเดือนตุลานะครับ ตุลาแล้วเขาจะไปเปิดอีกทีในช่วง ไอ้ปลายปลายพฤศจิกาหรือว่าธันวาเนี่ยครับ แล้วก็จะอยู่ได้นานเลย ไปมันก็จะอยู่ได้จนถึง หน้า หน้าฝนของอีกปีหนึ่งนะครับ หน้าฝนก็คือมันจะอยู่ได้ประมาณอีก เจ็ดถึงแปดเดือนนะครับ เขาจะเก็บผลผลิตได้ การป้องกันราเขียวถ้าเกิดว่าเขาเอาก้อนไปแล้วแล้วเขามาเปิดช่วงหน้าฝนพอดีอ่ะ ดังนั้นการป้องกันนะครับ ก็คือเปิด ผ้าขึ้นทั้งหมดเลยครับ เปิดผ้าขึ้นทั้งหมด สมมติเขาจะเอาหน้าสองแล้วมั้งครับ แต่ว่าแม่งฝนตก เออฝนตกแล้วครับ น่าจะได้นี่ วิธีแก้ไขสำหรับรัชดาฟาร์มนะครับ จะเปิด ไอ้เปิดผ้าใบออกหมดเลยครับ เปิดด้านข้างออกหมด ด้านบนกับคุ้มไว้อย่างเก่านะครับ แต่ว่าเขาจะฉีดน้ำวันละครั้ง จนกว่าฝนจะหมดนะครับ ฟ้ามันเปิดเขาถึงจะทำการอบ นี่ แต่หน้าฝนนะเนาะ ยังอู้กันนะหน้าฝนอะ มันปกติอยู่แล้วครับ ฝนมันตกประจำอยู่แล้ว ฉะนั้นก็ตัดปัญหาไปเลยก็คือ จะจะบะจะมาเปิดดอกในหน้าฝนแบบนี้มากกว่า โอเคนะครับ นี่ครับ มือใหม่เนี่ยครับใครทับเป็นมือใหม่อาจจะสงสัย เอาก้อนมาแล้วทำเป็นราเขียว ลองเอาวิธีผมไปใจดูนะครับ ลองสั่ง ก้อนในช่วง ปลายปลายหน้าฝนเนาะเพราะเขาจะได้ไปเปิดช่วงเดือนธันวา หรือว่า ปลายเดือนพฤศจิกามันจะเข้าหน้าหนาวพอดี จะบ่มีฝนมารบกวนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะได้ความรู้นะครับ มือใหม่เนาะ เราก็ต้อง ปรับปรุงปรับเปลี่ยนกันต่อไปครับ พัฒนาต่อไป รัชดาฟาร์มก็ต้องพัฒนากันต่อไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ในคลิปหน้าผมจะ นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่างเนาะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับตีก้อนทำก้อนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องไปกันครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ